สารภาพบาปกันเลยครับทุกคน คือเรื่องนี้เนี่ยดองไว้นานมากนะครับ แต่เมื่อคืนพอเปิด Apple ที วี เข้าไป แล้วเห็นมันแจ้งเตือนว่า Shrinking กำลังจะมีซีซั่นใหม่ ไอเราก็แบบ เอ้า ดังขนาดนั้นเลยเหรอ ทำซีซั่นใหม่ด้วย ไหนลองกดเข้าไปดูสักตอนสิ สรุป ไม่ได้นอนนะครับ ยิงยาวจนถึงเช้าเลย วันนี้เลยต้องมานั่งทำคลิปป้ายยา Shrinking ซีรีส์ที่หน้าปกดูเป็น comedy ใสๆนะครับ แต่ข้างในคือคมคายมาก และที่พีคที่สุดคือชื่อเรื่องนะครับ ใครจะไปคิดว่าคำว่า shrinking แค่คำเดียว มัน spoil แก่นเรื่องไว้ทั้งหมดถึง สาม ชั้นเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ฟัง แต่เรื่องย่อก่อนนะครับ พระเอกคือจิมมี่ครับ รับบทโดยเจสันซีเกลนะครับ เป็นนักจิตบำบัดหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า shrink นั่นแหละครับ แต่ชีวิตพี่แกกำลังพังพินาศหลังจากเมียแกตุยไปนะครับ แก hurt หนักมากถึงขั้นไม่สนใจใยดีลูก ปล่อยให้ลูกโตกับข้างบ้านเป็นต้นนะครับ ทิ้งการทิ้งงานทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยแกก็ฟิวส์ขาด ตัดสินใจฉีกตำราหมอทิ้งนะครับ แล้วเริ่มทดลองการเป็นนักจิตบำบัดแบบใหม่ ไม่ได้เป็นแบบบัญญัติตามตำราหรือขนบแบบหมอจิตเวชทั่วไปนะครับ แกเริ่มพูดในสิ่งที่คิดอยู่ในใจใส่คนไข้แบบตรงๆ แรงๆนะครับ แบบที่หมอห้ามทำหรือที่เราชอบใช้ศัพท์คำว่าทนเสียงในหัวไม่ไหวนั่นแหละครับ เช่น บอกคนไข้ให้ทิ้งผัวเฮงซวยของตัวเองไปซะ แล้วไปเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ที่ประเทศอื่นเป็นต้นนะครับ หรือยุให้คนไข้ไปต่อยกับคู่กรณีแม่มเลยนะครับ ซึ่งความฮามันอยู่ตรงที่ว่าวิธีบ้าๆเหล่านี้แหละที่ได้ผลเฉยเลยนะครับ แถมในซีรีส์ยังมีปู่แฮริสันฟอร์ดมาเล่นเป็นเจ้านายขี้บ่นที่คอยดึงสติด้วยนะครับ เคมีคือดีมากนะครับ ด้วยกันทั้งคู่ แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดจนต้องมานั่งทำคลิปอันนี้นี่ก็คือชื่อเรื่องนะครับ ชื่อเรื่องว่า shrinking นี่แหละครับ มันไม่ได้แปลว่าหดตัวเฉยๆนะครับ มันมีความหมายแฝงที่คนเขียนบทเขาซ่อนไว้ตั้งสาม layer หรือ สาม ระดับเลยนะครับ ตามนี้ หนึ่ง คืออาชีพครับ ตรงตัวเลยครับ shrink เป็นศัพท์แสลงที่แปลว่าจิตแพทย์นะครับ หรือนักจิตบำบัด ที่มีรากศัพท์มาจากคำว่า head shrinker นะครับ หรือคนที่ช่วยย่อปัญหาในหัวเราให้เล็กลง นี่คือ layer แรกที่ใครๆฟังพอจะรู้นะครับ แต่ layer ที่สองเนี่ยคือสภาวะจิตใจคำว่า shrinking ในที่นี้หมายตัวถึงพระเอกเองนะครับ ที่กำลังหดตัวลงจากความเศร้าหรือ grief นะครับ ซีรีส์ทำให้เห็นภาพคนคนหนึ่งที่เคยตัวใหญ่ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นหมอที่เก่งนะครับ แต่พอเมียตุยเท่านั้นแหละ เป๋กันเลยทีเดียว ตัวตนเขาค่อยๆหายไปนะครับ เขากลายเป็นคนตัวเล็กๆ ที่ซ่อนตัวจากความเจ็บปวด ไม่กล้าเป็นพ่อคน ไม่กล้าเป็นเพื่อน คือชีวิตของเขากำลัง shrinking ลงเรื่อยๆ จนเกือบจะสูญสลาย นั่นเอง และ layer ที่ สาม ครับ อันนี้คมสุดเลย คือการลดกำแพง ตลอดทั้งเรื่องนะครับ เราจะเห็นพระเอกพยายามที่จะ shrink the boundaries นะครับ หรือย่อระยะห่างระหว่างหมอกับคนไข้ให้น้อยที่สุดนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย หมอต้องวางตัวเป็นคนกลาง เป็นกลางนะครับ เป็น professional ใช่ไหมครับ ที่แยกได้ดีระหว่างเรื่องของ personal กับ professional life ใช่ไหมครับ แต่จิมมี่เนี่ย แกทำลายกำแพงนั้นลงนะครับ แกเข้าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน แกไปเป็นเพื่อน แกไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไข้นะครับ ซึ่งมันตั้งคำถามได้ดีมากว่า การรักษาเยียวยาเนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ยเราต้องการหมอที่เก่งทฤษฎี หรือแค่ต้องการมนุษย์สักคนที่เข้าใจเราจริง ๆ กันแน่นะครับ สรุปนะครับ Shrinking ไม่ใช่แค่หนังตลกคาเฟ่ comedy ทั่วไปนะ แต่มันคือซีรีส์ที่บอกเราว่า it's okay not to be okay หรือแปลว่า ไม่ไหวก็ไม่เป็นไร ไม่ไหวก็พัก ไม่ไหวก็หยุดประมาณนี้นะครับ แม้ว่าเราจะเป็นหมอที่คอยรักษาคนอื่น แต่เราเองก็พังได้เหมือนกัน และในบางทีนะครับ วิธีเดียวที่จะกู้ตัวเองคืนมาได้คือการยอมให้คนอื่นเข้ามาช่วยย่อความเจ็บปวดในใจเราบ้างนะครับ ใครที่กำลังมองหาซีรีส์ที่ดูแล้วยิ้มทั้งน้ำตานะครับ ได้ฮาแบบตลกร้าย และได้ข้อคิดเรื่องความสัมพันธ์แบบจุกๆ เนี่ย เรื่องนี้คือ The Must ครับ ใคร Subscribe หรือมี Apple ที วี อยู่แล้วนะครับ คุ้มค่าสมาชิกแน่นอนนะครับ ไปตามเก็บได้เลย ซึ่งซีซั่นใหม่ ซีซั่นสาม จะออกเดือนหน้าแล้วนะครับ ใครดูและชอบฉากไหน หรือตีความคำว่า shrinking ได้แบบอื่นอีกนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ